วันนี้จะมานำเสนอการทดลองที่ 7 Array 2 มิติและหลายมิตินะครับ อันนี้จะเป็นการทดลอง Array แบบ 2 มิติ เป็นแบบตัวแปรที่มีการอ้างอิงนะครับ อันนี้การนับแถวและคอลัมน์นะครับ แถวก็จะนับเป็น 3 แถวครับแนวนอนนะครับ แล้วคอลัมน์เป็น 4 ช่องนะครับ ตามแนวตั้ง ส่วนบรรทัดนี้จะหมายถึง array 2 มิติจำนวนเต็มมี 3 แถวและ 4 คอลัมน์ เก็บข้อมูลได้ 3 คูณ 4 เท่ากับ 12 ตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความจำนะครับ 48 บิต ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็น array หลายมิตินะครับ อันนี้เราจะมาดูตัวอย่าง array 2 มิตินะครับในโปรแกรมนี้เราประกาศกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับ array นะครับ เป็นสกอร์ 35 ซึ่งมี 3 แถวนะครับ และก็ 5 คอลัมน์ การเข้าถึงโดยใช้ลูปซ้อนกันนะครับ เพื่อเข้าถึงสมาชิกแต่ละตัวครับ อันนี้บรรทัดนี้ก็จะเป็นการวนรอบแถวครับ แล้วก็บรรทัดนี้จะเป็นการวนรอบคอลัมน์ ตัวอย่างนี้แสดงการคำนวณและผลรวมค่าเฉลี่ยของคะแนนในแต่ละแถวนะครับ และแสดงผลออกมาครับคำถามเพิ่มเติมนะครับ อันแรกจงปรับปรุงโปรแกรมเพื่อให้สามารถรับค่าข้อมูลเต็มไปเก็บไว้ใน array score โดยใช้คำสั่ง scanf แทนการกำหนดค่าเริ่มต้นโดยให้ผลของโปรแกรมเหมือนเดิมนะครับ เป็นการปรับปรุงโปรแกรมให้มีการโต้ตอบกับผู้ใช้ครับ โดยการเปลี่ยนจากค่ากำหนดค่านะครับ แล้วก็ไปที่ scanf ครับ รับ %d ครับผม ภายใต้ loop for นะครับ loop for ซ้อนกันเพื่อรับค่าคะแนนนะครับ 35 ครับ จากผู้ใช้แทนผลลัพธ์ที่ปรากฏภาพแสดงค่าเฉลี่ยนะครับ แต่ละแถวนะครับ แสดงค่าเฉลี่ยแต่ละแถวตรงนี้นะครับ เป็นต่าง 2.0 อะไรต่างๆนะครับ ก็อันต่อไปนะครับ เพิ่มการคำนวณหาค่าเฉลี่ยรวมของทุกจำนวนใน array และแสดงผลลัพธ์ก่อนจบโปรแกรมครับ ก็คือการเพิ่มตัวแปร awesome ไปนะครับ ตรงนี้ครับนี่ครับเผื่อไม่เห็น และใช้ for loop ครับผม ตรงนี้นะครับ ซ้อนกันอีกครั้งหรือใช้ลูปเดิมในการสะสมผล รวมของสมาชิกทั้งหมดใน array score นะครับ จากนั้นคำนวณค่าเฉลี่ยเอา sum ออกมานะครับ นี่นะครับ ผลลัพธ์ที่ปรากฏในภาพแสดงค่าเฉลี่ยรวมนะครับ อันนี้ที่ปรากฏนะครับ เป็น average of all score นะครับ อันนี้เป็นการนำ array 2มิติมาใช้ประโยชน์ แทนแมทริกซ์ในทางคณิตศาสตร์นะครับ ในโปรแกรมนี้นะครับ เราใช้ define นะครับ max เพื่อกำหนด ค่าสูงสุดของแมทริกซ์นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็น 10คูณ10 มีฟังก์ชันหลักที่ถูกสร้างขึ้นมาก็คือ เป็น 3 ตัวนี้นะครับ show matrix input แล้วก็ add matrix นะครับ show matrix แสดงผลสมาชิกใน matrix นะครับ พวกนี้ แล้วก็ input matrix รับข้อมูลสมาชิกใน matrix จากผู้ใช้นะครับ และอันสุดท้ายเป็น add matrix นะครับ การ บวก matrix ซึ่งเป็นการบวกสมาชิกตำแหน่งเดียวเข้ากับ a b c นะครับ ซึ่งมันก็คือ c เท่ากับ a บวก b นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำถามเพิ่มเติมนะครับ อันแรกก็ทดลองรันโปรแกรมให้กำหนดขนาดแมทริกซ์และข้อมูลดังตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ A กับ B นะครับ ที่เขากำหนดมาให้ แล้วก็เป็น ภาพผลของการรันโปรแกรมนะครับ ตามรูปนี้เลยครับ ก็คือเป็นการทดสอบฟังก์ชัน input matrix และ add matrix นะครับ หนึ่งก็คือกำหนดขนาด กำหนดแถว row แล้วก็คอลัมน์ของ A และ B ในตัวอย่าง นี้ก็คือ3คูณ3นะครับ 3 แถว 3 คอลัมน์นะครับ 2 ก็คือเป็นการป้อนข้อมูล A และ B ตามที่ระบุในภาพลงไปนะครับ และผลลัพธ์ก็จะออกมาก็คือ matrix C เท่ากับ A บวก B นะครับ ตามรูปเลยนะครับ อันที่2นะครับ matrix C มีค่า เท่าไหร่และขนาดเท่าไหร่นะครับ matrix C มีขนาด3คูณ3นะครับ และมีค่าดังแสดงในผลลัพธ์นะครับ ก็คือ C เท่ากับ นี่นะ ตามนี้เลยครับ ต่อมานะครับ ขนาดของแมทริกซ์ A และ B โดยกำหนดโดยตัวแปรใดบ้างนะครับ ขนาดของแมทริกซ์ถูกกำหนดโดยตัวแปรที่รับค่าจากผู้ใช้ในฟังก์ชัน main ได้แก่ RA ก็คือ แถว A นะครับ อ่านเป็น row A นะครับ ตัวเต็มของมัน แล้วก็ CA ครับ เป็นคอลัมน์ A นะครับ ส่วนอันต่อไปจะเป็น RD นะครับ เป็น row D กับคอลัมน์ B นะครับ แล้วก็อันต่อไปจะเป็น ตัวแปร m จำนวนแถวแล้วก็ n นะครับจำนวนคอลัมน์ในฟังก์ชัน add matrix ซึ่ง RA และ CA หรือ RB และ CB ที่ต้องเท่ากันนะครับ ต่อมานะครับ จากโปรแกรมเราสามารถกำหนดขนาดแมทริกซ์ได้สูงสุดเท่าไหร่ จะแก้ไขได้อย่างไรนะครับ ซึ่งสามารถกำหนดได้สูงสุด 10คูณ10 นะครับ สามารถแก้ไขได้ที่ define นะครับ max 10 เปลี่ยนเป็น 10 ตัวครับ แล้วก็เลขที่ต้องการใส่เมื่อกำหนดขนาดของ matrix นะครับ ต้องการเช่น 100สำหรับ 100คูณ100 นะครับ ต่อไปครับเราจะมาดู array หลายมิตินะครับ Multi Dimensional Array นะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้คือ array 3 มิตินะครับ ซึ่งโจทย์กำหนดว่ามีชั้นวางหนังสืออยู่หลังหนึ่งนะครับ มีชั้นทั้งหมด 2 ชั้นวางหนังสือได้ 5 เล่ม มีการเก็บข้อมูลหนังสือราคาจำนวนและน้ำหนัก ให้ประกาศ array 3 มิติให้เก็บข้อมูลได้ดังนี้นะครับ ซึ่งประกาศได้ตามนี้เลยนะครับ 2 ก็จะเป็น 2 เป็นชั้นนะครับ ชั้นหนังสือแล้วก็ 5 ก็จะเป็นเล่มนะครับ 3 ก็จะเป็นราคานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางนะครับ ตำแหน่งชั้นนะครับ ชั้น 0 ชั้น 1 และก็ตำแหน่งหนังสือนะครับ อันนี้จะเป็นราคานะครับจำนวนหน้าแล้วก็น้ำหนักครับ อันนี้เป็นโจทย์ที่กำหนดมาให้นะครับ จงเขียนฟังก์ชันเพื่อค้นหาราคาสูงสุดของหนังสือ Max Price และจำนวนหน้าน้อยที่สุดของหนังสือ และน้ำหนักเฉลี่ยของหนังสือในหนึ่งชั้นระบุค่าด้วยเลเวลนะครับ อันนี้เป็น Max Price นะครับ เป็นจำนวนราคาสูงสุด และนี่เป็นจำนวนหน้าน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นจำนวนน้ำหนักโดยเฉลี่ยนะครับ เขียนออกมาได้ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นโค้ดตัวอย่างแสดงการกำหนดค่าเริ่มต้นของ Array Book นะครับ เป็น Array Book 253 นะครับ ในรูป แล้วก็การใช้ลูปซ้อน 3 ชั้นนะครับ เป็น IJK ครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อแสดงข้อมูลทั้งหมดและเรียกใช้ฟังก์ชัน ผลลัพธ์จากโค้ดแสดงให้เห็น เป็น max price นะครับ แล้วก็เป็น AVG นะครับสองอย่างนี้กับอันนี้นะครับ เป็น level นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดส่วนที่เหลือนะครับ ต่อจากเมื่อกี้นะครับคำถามหลังผลการทดลองครับ 1. จงเขียนฟังก์ชันเพื่อแสดง Level และ Book Position ของหนังสือที่มีจำนวนหน้ามากที่สุด เป็น void max page book นะครับ หลักการที่ต้องใช้ตัวแปรเพื่อเก็บจำนวนหน้าสูงสุดที่พบ max page และตำแหน่ง max level position ก็คือต้องวนลูปเป็น 2 ชั้นนะครับ นี่ครับไอ้พวกนี้จะเป็นลูป 2 ชั้นนะครับ เปรียบเทียบในทุกๆเล่มนะครับ ให้ตรวจสอบว่า book ij นะครับจำนวนหน้ามากกว่า max page หรือไม่ครับ แล้วก็ผลลัพธ์มันจะได้รันออกมาเป็น max page นะครับ 500 แล้วก็ level เท่ากับ 1 position เท่ากับ 1 ครับ ข้อ 2 ครับ จงเขียนฟังก์ชันเพื่อแสดงตำแหน่ง level และ book position ของหนังสือทุกเล่มที่มีน้ำหนักมากกว่า 500 ครับ ก็คือให้เขียนเป็น float level position นะครับ อันนี้ก็คือเพื่อค้นหาและแสดงตำแหน่ง level และ book position ของหนังสือทุกเล่มที่มีน้ำหนักมากกว่า 500 นะครับ อันนี้กำหนดไว้ด้านหลังเลยนะครับ หลักการก็คือให้วนลูปเป็น 2 ชั้นนะครับสำหรับ i สำหรับ level นะครับ i อันนี้นะครับสำหรับ level แล้วก็โดยที่ weight คือ 500 ครับ book ij 2 คือน้ำหนักของหนังสือเล่มนั้นนะครับ ij 2 นะครับ แล้วก็การแสดงผลถ้ามีเงื่อนไขให้แสดงตำแหน่ง i สำหรับ level j สำหรับ position ออกมาทันทีนะครับ นี่นะครับ พวกนี้จะเป็น i นะ อันนี้จะเป็น j นะครับ ก็ทั้งหมดนี้คือตัวอย่างการใช้งาน array 2 มิติ และ 3 มิติในการจัดการข้อมูลที่ซับซ้อนขึ้นนะครับ การใช้ Nested Loop เป็นหัวใจสำคัญในการเข้าถึงการประมวลผลใน array หลายมิตินะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรายงานของผมครับ